วิดีโอนี้ค่ะ คุณตอนนี้นะคะกำลังอยู่บนเส้นทางใดนะคะ อยู่บนเส้นทางใด เส้นทางของคนที่ฉลาดมากขึ้น มีภูมิปัญญาความรู้ การรับรู้ความเข้าใจได้รับการพัฒนาดีขึ้นนะคะ หรืออาจจะต้องใช้สิ่งเหล่านี้ในการดำเนินชีวิต พลังงานของการตื่นรู้นะคะ การเหมือน การเข้าใจเนาะ เข้าใจเห็น หรือว่าได้รับความรู้สึกมุมมองบางอย่างที่มันชัดเจนมากขึ้น พลังงานของการเดินหน้าไปสู่สิ่งใหม่ที่ดี หรือว่าการพัฒนาตัวเองเนี่ยแหละค่ะ นะคะ วิถีชีวิตนะคะ ทัศนคติ มุมมองความรู้ต่างๆ เส้นทางของการได้เห็นแจ้งเห็นชัดนะคะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนะ ผลลัพธ์ สาเหตุนะคะ คือดูเป็นคนที่เข้าใจโลกมากขึ้น เห็นความจริงมากขึ้น ยอมรับนะคะ แล้วก็ลดการตัดสินหรือว่าโทษผู้อื่นนะคะ มีพลังงานของการจบสิ้นแล้วเกิดใหม่ เพราะฉะนั้นพลังงานที่คุณจะได้รับรู้ถึงการสิ้นสุด การสูญเสียนะคะ ที่นำมาซึ่งสิ่งใหม่ การเกิดใหม่ การเติบโตไปสู่สิ่งใหม่ การเปลี่ยนเป็นคนใหม่นะคะ เส้นทางของการจัดระเบียบนะคะ การจัดระเบียบ การมีระเบียบ การจัดวางนะคะ สิ่งต่างๆในชีวิต การทำให้เหมือนให้เห็นชัดว่าวินัยสำคัญ ต้องมีวินัย ต้องมีการจัดการที่ดี หรือว่าต้องมีการรับมือ หรือการทำให้ความวุ่นวายอุปสรรคปัญหานั้น มันได้รับการจัดการ ได้รับการจัดระเบียบนะคะ เพราะนั้นก็จะเห็นถึงความสงบสุขมากขึ้น เห็นถึงพลังงานของเหมือนคุณสามารถที่จะทำให้ความวุ่นวายอะนะคะ หรืออะไรที่มันอาจจะดูทำให้เหมือนดูรก ดูทำให้เป็นอุปสรรค หรือสิ่งที่อาจจะมันดูยากไปหมดอะนะคะ มันดูยากไปหมด หรือไม่รู้จะเริ่มต้นอะไรก่อน หนึ่ง สอง สาม จะเอายังไงดีนะคะ อะไรควรจะเริ่มก่อนเริ่มหลังนะคะ อาจจะเหมือนสถานการณ์ที่อาจจะเคยผ่านมานะคะ ในจุดที่ไม่รู้จะหันไปทางไหนอะ ไม่รู้จะพึ่งใครหรือไม่รู้ว่าจะจัดการยังไงดีกับความวุ่นวาย แต่ทีเนี้ยเป็นเส้นทางที่ อะไรหลายๆอย่างมัน มันเข้าที่เข้าทางมากขึ้นแล้ว นะคะ หรือคุณจะเห็นเลยค่ะว่า จะทำยังไงให้เข้าที่เข้าทางมากขึ้น เห็นแนวโน้มของความสงบสุข พลังงานที่ดีต่อใจเนาะ บางครั้งเนี่ยค่ะ เส้นทางหรือการใช้ชีวิต ที่ มันดีที่สุดหรือสมดุลมากที่สุดนั่นก็คือใจที่สงบด้วยอะ ความกระวนกระวายวุ่นวายใจ ความวิตกกังวลมันลดระดับลง เหลือไว้ซึ่งความสงบใจ ความสบายใจ ทำอะไรก็รู้สึกว่า มันไม่ต้องร้อนรนอีกต่อไป และพลังงานของการ มีสมาธินะ บางคนนะคะ คุณอาจจะเลือกเส้นทางนะของการทำสมาธิเข้าทางธรรมไปเลยก็ได้นะ อาจจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือเป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญ นะคะ อาจจะแบบเป็นส่วนที่คุณอาจจะไม่ได้ เอาตัวเองเข้าไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ คุณ ใช้เวลาเนาะ หรือว่าคุณพยายามจัดการตัวเองให้สามารถที่จะ มีธรรมะในใจแล้วก็ ฝึกจิตฝึกใจของตัวเอง เห็นพลังงานของการทำสมาธิ การเหมือนทำให้ใจของตัวเองมันสงบมากขึ้น เพราะนั้นคุณอาจจะเริ่มเรียนรู้นะคะ หรือว่า มีปฏิกิริยาค่ะ ต่อสิ่งรอบตัว แบบมีสติมากขึ้น นะคะ จะบอกว่าช้าลงก็ได้ แต่นั่นคือการเหมือนคุณใช้สติมากขึ้น พยายามนิ่งคิดก่อน วิเคราะห์ก่อน ก่อนที่จะแสดงออกไป นะคะ หรือพยายามที่จะทำให้ตัวเองเนี่ยฟุ้งซ่านน้อยลง นะคะ เป็นเส้นทางที่เหมือนจะเริ่ม พยายามทำให้ตัวเองเนี่ย โฟกัสเนาะที่ลมหายใจหรือว่าอะไรที่เป็นเรื่องราวที่อาจจะเหมือน ทำให้บั่นทอนอะ บั่นทอนความคิด บั่นทอนใจ พยายามที่จะลดละสิ่งเหล่านี้ให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้